วันนี้เรามาอยู่ที่พระธรรมตีตัสบทที่2นะครับในหัวข้อ ดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องนะครับ จะดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องเป็นอย่างไรและเราจะดำเนินถูกต้องได้อย่างไรเราจะ มาดูด้วยกันครับ พี่น้องครับก่อนที่ เปาโล จะจากโลกนี้ไปนะครับ เปาโลก็รู้ว่า เวลาในการรับใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐของอาจารย์เปาโลเองนั้นก็ มีจำกัด อาจารย์เปาโลก็ บอกกับทิโมธีบอกกับตีตัส เพื่อที่จะให้พวกเขาสารงานของพระเจ้าต่อในคริสตจักรนะครับแล้วก็ตีตัสได้มา สารงานของ อาจารย์เปาโลเนี่ยนะครับในเกาะกรีซซึ่งเป็นเกาะหนึ่งที่มีหลายเมืองแล้วก็มีคริสตจักรหลายแห่งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ในพระธรรม ตีตัสซึ่งเป็นพระธรรมสั้นๆแต่ว่า มีเนื้อหาที่กระชับนะครับ มีโครงเรื่องแค่3โครง คือการเป็นผู้นำในคริสตจักรนะตั้งผู้ปกครองในคริสตจักรนะ บทที่1แล้วก็บทที่2เนี่ยนะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องของคริสเตียนในคริสตจักรนะครับเราก็จะมาดูด้วยกันเนาะ เราจะอ่านด้วยกันนะครับข้อที่1ส่วนท่านจงสอนให้สอดคล้องกับคำสอนที่ถูกต้อง สอนบรรดาผู้ชายสูงอายุ ให้รู้จักประมาณตน มีความ น่านับถือมีสติสัมปชัญญะมีความเชื่อที่ถูกต้อง มีความรักและความทรหดอดทน เปาโลได้กำชับกับทิโมธีว่าให้สอนสมาชิกให้สอนผู้เชื่อในคริสตจักรเนี่ยอย่างถูกต้อง จะต้องสอนให้เป็นไป ตามหลัก ในพระคำของพระเจ้า แล้วก็ในเวลานี้พี่น้องครับเราเองก็มีพระคัมภีร์ไบเบิลซึ่งมีทั้งหมด66เล่มนะ 1,189 บทที่เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเราก็จะเอาพระคำของพระเจ้า มาเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตของเรา แล้วก็ ชีวิตของเราจะ ถูกต้องหรือ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็จะใช้ พระคำของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานในการ ตรวจวัด นะครับเนาะแล้วก็ผู้นำศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนจะต้องใช้ พระคำของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานในการสอน นะครับฉะนั้นเราจึงเอาพระคำของพระองค์เนี่ยนะมาใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวัน ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตาม หลักที่ถูกต้อง ในพระคำของพระองค์ อาจารย์เปาโลได้แนะนำแล้วก็บอกกับทีตัสว่าให้สอนบรรดาผู้สูงอายุให้รู้จักประมาณตน พี่น้องครับในช่วงเวลานั้น เชื่อว่าการมารู้จักกับพระเจ้าของ ผู้คนในเวลานั้นก็มีทั้งคนยิวมีทั้งคนต่างชาติแล้วก็มีหลากหลายพื้นเพ background วัฒนธรรมนะเข้ามา ฉะนั้นเนี่ยก็ น่าจะมีปัญหา มีการกระทบกระทั่งกันแล้วก็มี เรื่องของการ ควบคุมตัวเองประมาณตนที่ไม่พอดีเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเปาโลก็บอกกับทีทัสว่าให้สอนผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยที่จะประมาณตนควบคุมตัวเองนะพี่น้องครับในเวลานี้นะครับในสังคมในคริสตจักรหรือในงานของพระเจ้าเราก็จะ พบว่ามีคนหลากหลายเข้ามาในคริสตจักรถูกไหมครับฉะนั้น หลาย background หลายวัฒนธรรมหลาย เชื้อชาติเข้ามาเนี่ยก็มีความหลากหลายฉะนั้นเราก็จะต้องฝึกในเรื่องของการประมาณตนในการอยู่ร่วมกันในคริสตจักรนะแล้วก็ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุทั้งหลายจะต้องดำเนินชีวิตอย่างมีความน่านับถือนะครับฉะนั้นชีวิตต้องดีทุกด้านเนาะฉะนั้นโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ยนะผู้คนก็จะเขาเรียกว่า มี คนรุ่นใหม่ ที่มองชีวิต แล้วก็ เป็นแบบอย่างนะครับให้กับคนรุ่นหลังๆนั่นคือสิ่งที่ อาจารย์เปาโลได้กำชับแล้วก็บอกกับ ทีตัสนะครับ มีสติสัมปชัญญะ เราก็ต้องฝึกเนาะเรียบเรียงเขาเรียกว่าการ ลำดับความคิดแล้วก็การใช้สมองใช้ความคิดเนี่ยนะมันมีวิธีการที่จะฝึกให้ ลำดับให้มีสติ ในการใช้ชีวิตก็คืออยู่กับปัจจุบันแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะต้องตอบสนองอย่างไรนะครับนี่จะต้องมีการฝึกนะ เปาโลก็กำชับทีตัสว่าให้ ผู้สูงอายุทั้งหลายที่จะฝึกในเรื่องของการมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในการคิดในการตัดสินใจนะครับมีความเชื่อที่ถูกต้อง ความเชื่อที่ผิดเพี้ยนความเชื่อที่ ไม่ตรงไปตามพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในเวลานี้เนี่ยมีผู้สอนเยอะแยะมากมายเลยนะครับในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะต้อง เลือกในสิ่งถูกต้องเลือกในสิ่งถูกต้องได้อย่างไรเราก็ต้องมาอ่านพระคำของพระเจ้าว่าพระคำของพระองค์บอกว่ายังไงคนที่สอนที่ผิดเพี้ยนจากพระคำของพระองค์เป็นอย่างไรเราจะต้องระมัดระวังเนาะมีความเชื่อที่ถูกต้อง แล้วก็มีความรัก พี่น้องถ้าเกิดว่ามีความสามารถมีของประทานเยอะแยะมากมายแต่ขาดความรักก็เหมือนกับ คล้องหรือ คือ มันไม่สามารถที่จะมีประโยชน์ต่อคริสตจักรต่องานของพระองค์ได้เลยนะครับมีความทรหดอดทนเนาะยืนหยัดแล้วก็มั่นคงในการติดตามพระเจ้านะครับ ข้อที่3นะครับ บรรดาผู้หญิงสูงอายุ นะก็เหมือนกันสอนพวกนางให้ประพฤติด้วยความน่านับถือไม่ใส่ร้ายไม่ติดเหล้าแต่เป็นผู้สอนสิ่งที่ดีงาม พี่น้องครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ในคริสตจักรจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะครับอย่างน่านับถือ นะครับเราก็ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราก็นำเราเนาะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ให้เรา ไม่ใส่ร้ายกันและกันนะครับไม่ไป มัวเมากับการ ติดยาเสพติดนะสิ่งเสพติดทั้งหลายนะครับนะไม่ติดเหล้าไม่ติดบุหรี่ไม่ติด การพนันหรืออบายมุข เนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีแบบอย่างชีวิตแล้วก็สอน แบบอย่างชีวิตที่ดีงามให้กับคนรอบข้าง แล้วก็ข้อที่4นะครับ เพื่ออบรมหญิงสาวให้รักสามีและบุตรของพวกตน นะ สอนหญิงสาว คือ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าเราจะต้องให้ คู่สมรสหรือสามีภรรยาเนี่ยทำหน้าที่บทบาทของตัวเองอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ภรรยาก็ต้องรักสามีแล้วก็ ดูแลบุตรของตัวเองหรือ สอนแล้วก็ฝึกแล้วก็สร้าง นะลูกๆของตัวเองเนี่ยให้อยู่ในทางของพระเจ้านะครับดูแลเอาใจใส่บ้านเรือน นะให้ดีเรียบร้อยนะครับนี่คือฝ่ายผู้หญิงที่จะต้องทำแล้วก็ต้องมี ข้อที่5นะครับมีสติสัมปชัญญะ เป็นคนบริสุทธิ์ดูแลบ้านเรือนอย่างดีมีความเมตตาและเชื่อฟังสามีของตนเพื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะไม่ถูกดูหมิ่นพี่น้องครับสตรีทุกคนนะครับที่ อยู่ในคริสตจักรจะต้องเป็นสตรีที่เป็นแบบอย่าง เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ในการดูแลครัวเรือนในการดูแล งานบ้านนะครับแล้วก็เชื่อฟังสามีของตัวเองให้เกียรติสามีของตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่เปาโลได้กำชับบอกกับทิตัสว่าให้ ทำอย่างนี้ในทุกคริสตจักรในทุกเมืองแล้วก็ในเวลานี้พี่น้องครับบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของ ชีวิตครอบครัวเราก็ใช้ บรรทัดฐานนี้ในการ ดำเนินชีวิตนะครอบครัวคริสเตียนเราเอเมนนะครับ ข้อที่6นะครับส่วนพวกชายหนุ่มก็เหมือนกันจงเตือนสติพวกเขาให้มีสติสัมปชัญญะพี่น้องครับก็เหมือนกันก็คือสามีก็จะต้องรักภรรยารักครอบครัวรักลูกแล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็ ดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะมีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณในการใช้ชีวิตนะตอบสนองต่อสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องนะครับ ข้อที่7ท่านเองจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกด้านในการสอนอย่างจริงจังจริงใจจริงจัง พี่น้องครับ ผู้ที่สอนผู้ที่จะนำ บรรทัดฐานชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยไปให้กับคนอื่นก็จะต้องเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นก่อนจะต้องประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะต้องดำเนินชีวิตตามนั้นก่อนนะครับ เปาโลบอกกับตีตัสว่าตีตัสจะต้องเป็นคนที่เป็นแบบอย่างในเรื่องต่างๆที่สอนเนี่ยนะทุกด้านไม่ใช่แค่บางด้าน ไม่ใช่สอนดีอยู่บางด้านเป็นแบบอย่างดีอยู่บางด้านแต่บางด้านไม่ได้เป็นแบบอย่างไม่ได้นะต้องมีแบบอย่างในทุกด้านพี่น้องครับเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะดำเนินชีวิตตาม มาตรฐานตามพระคำของพระเจ้าเพราะว่าโดยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องได้ทุกเรื่องทุกด้านเอเมนนะครับฉะนั้นทุกวันเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะแล้วก็อย่างถูกต้อง ในทุกด้านนะครับ นะ ในสังคมในคริสตจักรไม่ได้ขาดคำสอน แต่ขาดแบบอย่าง นะคริสตจักรต้องการแบบอย่างสมาชิกผู้เชื่อทุกคนต้องการแบบอย่างดังนั้นเราเองจะต้องทำตามพระคำของพระเจ้าเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนทั้งหลายนะเราจะได้เติบโตแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะครับ ข้อที่8นะครับและถูกต้อง ที่ไม่มีใครจะตำหนิได้ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามอับอายและไม่สามารถกล่าวร้ายอะไรต่อเราได้พี่น้องครับ แบบอย่างทุกด้านจะต้องไม่มีที่ติไม่มีตำหนิแล้วก็ที่จะไม่ให้ ศัตรูของเรามาโจมตีเรา จะไม่เปิดช่องโหว่ช่อง อะไรให้กับซาตานวิญญาณชั่วที่จะมาโจมตีเรานะครับในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวไม่ว่าจะเป็นด้าน ชีวิตฝ่ายวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องของการงานการเงิน นะทุกๆด้านเลย นะที่จะไม่ปล่อยให้เป็นช่องโหว่นะครับ ข้อที่9นะครับจงให้ทาสทั้งหลายเชื่อฟังนายของตนและทำสิ่งที่ถูกใจนายทุกอย่างอย่าให้เถียงเลย อย่าให้ยักยอกแต่ให้สำแดงความซื่อสัตย์และดีงามในทุกอย่างเพื่อเขาทั้งหลายจะเทิดพระเกียรติพระดำรัสสอนของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเราในทุกๆด้าน ในช่วงเวลานั้นนะครับก็มีระบบทาสมีทาสนะเยอะแยะมากมายแล้วก็มีนายที่ดูแลทาสใช้ทาสในการงานของพวกเขานะครับแต่ในเวลานี้นะครับไม่มีระบบทาสแล้วแต่เรามีระบบนายจ้างลูกจ้าง พี่น้องครับเราประยุกต์ใช้ข้อพระคัมภีร์นี้ในการเป็นลูกจ้างที่ดีให้กับนายจ้างนะครับ การเป็นลูกจ้างที่ดี จะต้องทำสิ่งที่เจ้านายเนี่ยต้องการเนาะ นายจ้างของเราให้เราทำปฏิบัติหน้าที่อย่างไรเราก็จะต้องทำตาม พี่น้องครับคริสตจักร ให้สมาชิกให้กับพี่น้องที่จะ ที่ทำงาน เป็นลูกจ้างของหน่วยงานภาครัฐก็ดีในภาคเอกชนก็ดีเราจะเป็น ลูกจ้างที่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เนาะ สัตย์ซื่อนะไม่ยักยอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆนะที่ เป็นของเจ้านายของเราเป็นของนายจ้างของเราเราจะสัตย์ซื่อแล้วก็ทำทุกอย่าง อย่างดีงามนะเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อให้พระนามของพระองค์ได้รับการยกย่องสรรเสริญ เพื่อให้คำสอนของพระองค์ปรากฏสำแดงให้กับนายจ้างให้กับเพื่อนที่เป็นลูกจ้างด้วยกันได้เห็นในชีวิตของเรา นะครับ ข้อที่ 11 เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้วเพื่อช่วยทุกคนให้รอด และเพื่อสอนเราให้ละทิ้งความอธรรมและโลกียตัณหา และให้ดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะอย่างชอบธรรมและดำเนินตามทางของพระเจ้า พี่น้องครับ เป็นช่วงเวลาที่ นะมีการโจมตีมีสงครามการต่อสู้อยู่ตลอดเวลาในฝ่ายจิตวิญญาณนะ โลกนะ วัตถุสิ่งของ ตัวตนของเราซึ่งซาตานวิญญาณชั่วเนี่ยใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องมือทำลายประชากรของพระเจ้าทำลายผู้เชื่อดังนั้นเราจะต้องตระหนักว่าเราเองจะต้อง ต่อสู้นะ กับศัตรูของเรา เราจะต้องละทิ้งการอาธรรม แล้วก็โลกียวิสัยโลกีตัณหาทั้งหลายทิ้งไป เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวเราจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมา พัวพันหรือมายึดชีวิตของเราไป นะแล้วก็ในเวลานี้นะครับเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะว่า อะไรคือสิ่งที่ซาตานกำลังใช้เป็นเครื่องมือทำลายชีวิตของเรา ชีวิตที่ถูกต้องชีวิตที่อยู่ในแผนการพระประสงค์ของพระองค์เรากำลังถูกโจมตีด้วยวัตถุสิ่งของด้วยอารมณ์ความรู้สึกด้วยสิ่งเร้าด้วยปัญหาด้วยอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ซาตานกำลังใช้เพื่อทำลายความเชื่อของเรานะครับ ขอพระเจ้านำเรา ในข้อที่ 13 ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดีและการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้า ยิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เรากำลังรอการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ในเวลานี้ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นการกันดารอาหารเศรษฐกิจตกต่ำ แล้วก็สงครามที่เกิดขึ้นในเวลานี้พี่น้องครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้บอกกับเรา เรียบร้อยแล้วว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมา จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น นะครับตอนนี้ก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรอีกต่อไปในอนาคตนะแต่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่าจะมี ยุคแห่งความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้น ให้เรา รอคอยด้วย ความยินดีด้วยความเชื่อด้วยความหวัง นะ ข้อที่14นะครับพระองค์ประทานพระองค์เองแก่เราเพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอาธรรมทุกอย่างและเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี พระองค์ช่วยเรา พระองค์ชำระเราพระองค์ทรงให้เราได้เป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ฉะนั้นขอให้เรายืนหยัดแล้วก็เชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์เมื่อวันที่พระองค์เสด็จ กลับมา เราจะ ได้ร่วมเฉลิมฉลองกับพระองค์ได้ร่วมใน พระสิริอัน เกรียงไกรของพระองค์ร่วมกันนะครับเราจะต้องกระตือรือร้นในการรอคอยแล้วก็รับใช้พระเจ้าในวันนี้ข้อที่15จงใช้ข้อความข้างบนนี้พูดเตือนสติและตักเตือน พวกเขาด้วยอำนาจอย่างเต็มที่อย่าให้ใครสบประมาทท่านได้ เปาโลได้กำชับตีตัสว่าให้ใช้ สิทธิอำนาจหรือ ใช้อำนาจของตัวเองเนี่ยอย่างถูกต้องอย่างเต็มที่เพื่อสอนแล้วก็ตักเตือนนะครับพระองค์ทรงให้สิทธิอำนาจ นะของพระองค์เนี่ยอยู่กับเราพระองค์อยู่ด้วยกับเราเราจะใช้สิทธิอำนาจในการสอนในการเตือนในการนำข่าวประเสริฐในการประกาศ ในทุกๆด้านที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะใช้สิทธิอำนาจของพระองค์ อย่างเต็มที่เอเมนนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับ ในเวลานี้คำถามก็คือว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียน ของเราเองเนี่ยถูกต้องแล้วอย่างไรบ้าง นะ เรา ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ในครอบครัวของเราแล้วอย่างไร เราเป็นสามีภรรยาที่ อยู่ในพระธรรมของพระเจ้าอย่างไรบ้าง เราเป็นลูกจ้างเป็นนายจ้างที่ ถูกต้องตามหลักพระคำของพระองค์อย่างไร เราเป็น วัยรุ่นเราเป็นผู้สูงวัยแต่ละวัยที่เราเป็นอยู่ในวันนี้เราเป็นอย่างถูกต้องไหม ขอพระเจ้านำเรานะผมเชื่อว่าเมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์อ่านแล้วคิดอ่านแล้วทำตามชีวิตของเราก็จะถูกฝึกแล้วก็อยู่ในมาตรฐานของพระคำของพระองค์อย่างต่อเนื่องและจากเริ่มต้นวันที่เราเชื่อในพระเยซูแล้วก็มาถึงเวลานี้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิม ดีกว่าเดิมทุกด้านเอเมนไหมครับเข้าใจแผนการเข้าใจสิ่งที่พระองค์ประสงค์ให้เราเป็นไปนั้นมากขึ้นและเราก็ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ช่วยเราแล้วก็นำเรา ให้เป็นสามีภรรยาที่รักกันให้เป็น ครอบครัวที่อบอุ่นให้เป็นนายจ้างลูกจ้างที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกันถูกไหมครับนะขอพระเจ้านำเราเนาะ แล้วก็ข้อที่2นะครับมีแบบอย่างชีวิตที่ดีในด้านใดบ้างตอนนี้ เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีในบางเรื่องบางด้านแล้วนะ พี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องมีแบบอย่างชีวิตที่ดีนะครับหลายๆด้านอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตื่นมาอธิษฐานอวยพรประเทศไทยก็เป็นแบบอย่างที่ ดีสำหรับพี่น้องหลายๆท่านคนที่ยังไม่ได้ ตื่น หรืออาจจะ ไม่ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อกันและกันอย่างสม่ำเสมอพี่น้องนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะการอ่านพระคัมภีร์การทำตามพระคัมภีร์ทุกๆวันการเฝ้าเดี่ยวการใคร่ครวญต่อพระเจ้านี่คือแบบอย่าง นะที่ดีนะครับท่ามกลางพวกเราแล้วพี่น้องครับแล้วก็มีเรื่องอื่นอีกไหมที่เราต้องการที่จะพัฒนาแบบอย่างนะในชีวิตของเราเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ พระเจ้าให้ เราได้ทำก็คือทุกครั้งที่เรานะคิดพูดหรือกระทำออกไปเนี่ย มันมีผลมีอิทธิพลต่อคนรอบข้าง คนรอบข้างกำลังมองชีวิตของเราแล้วก็ต้องการ ที่จะเห็นแบบอย่างที่ดีในชีวิตของเราถึงแม้เราไม่ต้องการที่จะเป็นคนโดดเด่นหรือเป็นคนที่ มีชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ให้รับรู้ว่า ทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิต เรากำลัง เป็นแบบให้กับใครบางคนที่กำลังมองชีวิตของเราอยู่นะครับลูกของเรานะคนรุ่นใหม่ หรือ คนอื่นๆที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าขอพระเจ้านำเราที่เราจะเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกด้านเอเมนนะครับ ข้อที่3นะครับจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องได้อย่างไรพี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นเรื่องง่ายที่เราจะแบ่งปันแล้วก็หนุนใจให้กับคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตตามที่เราทำอยู่ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเรามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างเราพูดเราสื่อเราบอกกับคนรอบข้างเขาก็จะมีแรงจูงใจที่จะร่วมกันนะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องพี่น้องเราปรารถนาที่จะเห็นพี่น้องผู้เชื่อทั่วประเทศทุกคนดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักพระคำของพระเจ้าเอเมนไหมครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันในวันนี้นะครับอะไรคือสิ่งที่ เป็นข้อคิดชีวิตสำหรับเราในวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามอธิษฐานต่อพระเจ้าครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ตามพระคำของพระองค์ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยกำลังที่มาจากพระองค์เราขอพึ่งพระองค์ขอพระองค์นำพาขอให้เราอยู่ในการควบคุมดูแลของพระองค์ขอให้เรามีวินัยในการดำเนินชีวิตเรามีความเชื่อที่ถูกต้องเรามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในทุกด้านเรามีชีวิตที่เอาจริงเอาจังในทางของพระองค์พระเจ้าเราขอพึ่งพระองค์ขอให้พระคำของพระองค์ในวันนี้เป็นจริงในชีวิตของพวกเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป